เห็นว่ามันต้องถ่ายกันได้กูว่าเบิดพ้นใครกันแหละกูว่า
ให้เปิดเพลงใช่ไหม
มาลอย
สบายดีป้าลุง สบายดีลุงป้าเบิดทุกผู้ทุกคนอื้อผมหั้นนะ
นะ
ผมก็พาตั้งแต่ดำนาเราบ่ได้สระ อือ
หน้าซาของมือพี่น้องหน้าของมือเอา
สบายดี
โอ้ รู้สึกว่านางจะสบายมากเลยนะคะ
สบายมากเลยเพราะนายังไห่เดียว
อืม
สองคาตะกะ
เลิศค่ะ หลังจากนี้เราสิไปไสต่อ หือ
ขอนอนพักอีกหนึ่งวัน
จ่อยมึงสิไปนาไผต่อ
คุณแม่ค่ะ
เอาหน้าแถวใกล้ๆกูบ่ไปจอยเจ๊แสดงกันว่าหาคนอยู่
อื
นางจ้างถูกค่ะ
ม ก็หลายคนก็มาบอกว่าสาวจ่อยไปนา นาเจ๊อำมาลาสิ นาไอ้เจ๊สายแดกก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง นาไอ้เจ๊เกาเหลาก็ยังบ่ทันดำ
นางบ่มีคนงาน
อืม
ตายอยู่จะกินแล้วก็มันสนใจอ่ะ
หากะดำ เมื่อวานนี้บ่วะ
อย่าง
มันก็ดำอยู่แถวนี้แหละ มันบ่อึดบ่อนดำดอกอีจ่อยน่ะ ดำอยู่ไสมันก็ได้เงินคือเก่า
ช่วงนี้งานบ่ได้อืด
ฉันก็ไม่ไปค่ะของเออ
ฮะ
ฉันก็ไม่ไปโปรเจกต์กับเราพี่น้องเบื่อเบื่อขี้หน้าอ่ะ
เบื่อขี้หน้า เหม็นขี้หน้านั่นเอง
จ้าโทรมาเมื่อได้
มึงดู ดากนะโอ้
ไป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 แล้วนะ
พุงเป็ดนะ ดากก็พอดาก
อุ้ยมันโหลดมันโหลด
มามามา ดันยาลงเลยเร็ว
สิพาไปใส่ให้เดียวนี่เพนจะไปดำก็ได้
อืม
อือฮึ
เมื่อกี้มันต้นนี้ทำไม
นอนจะตื่นหนึ่งสองตื่น
บายดีพี่น้องเย่เย่สิเลี้ยวได้แล้ว
ออนซอน ดีใจมากเลยค่ะ
เหลืออีกสองหาง
ใครบอกว่าจะสบาย
โทรโทรมานะ
กูยังเป็นสองถง
โทรมา บ่ได้หับดอกโทรมาก็เซออยู่
เป็นหยัง เป็นหยังคือเสย
มาเอามาเข้าหน่อย
ประมวลผล
หือ
เด้อพุ่นน่ะโอ้ยถามมาดีกับฉันอีกโอ้ย
อ้า ทำไมมาดีกับฉัน <laughs> นางยังแค้นอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
ฉันไม่สนใจแล้วนางว่า
อืม
ได้มือไป
ไปไปไปน้องมอส น้องเยี่ยม
ในเวลาลงดำแล้วเอาเข้าค่าแล้วเหรอบอก
น้องหมีขาดแล้วแล้ว มึงสินอนอยู่นี่บ่
โอ้ ขอพักอีกหนึ่งชั่วโมงได้ไหม
ไม่ได้
มึงสิมานอนคืนอืดอยู่นี่บ่ อีปลาวาฬเกยตื้นนี่
หนึ่งชั่วโมงพอดีเสร็จพอดีเออ ไปแน่การถึงมือ ของพันอ่ะ แต่อย่าถือไปเบิร์ดนะ
พี่น้องน่าจะคล้องแล้วก็ดำมือเดียว
แล้ว
จะได้กลับไปดำพุ่นไอ้ที่นู่นต่ออีก
มีดเด้มด
เหนื่อยเหลือเกิน
มีดเด้
หน้าหลายสื่อแหละพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวหลายกับอย่าไปสะอ่อนเถอะ ขายข่าวกิโลละหกบาทเจ็ดบาทแปดบาท บ่เคยได้ขายน้ำมั่วจักเทื่ออันเก้าบาทสิบบาทนั่นน่ะ
โลสิบสองบาทบ่เคยพ้อดอก
เฮ้อมันขึ้นก็ขึ้นมื้อเดียวสองมื้อเขาเต็มเขาก็ย่าเอา
อืม
<laughs> ลงมาหม้องเก่าอีกยามนั้นก็เขานาแซงออกก็ลงอีกโอ้ยอันเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ซื่อพี่น้องฮอดยามนาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดกินบ่เบิดก็ขายออกอันเก่าก็ดีเฮ็ดนาใหม่
เก้าเก้าก็บ่แซ่บ
เนาะมันจั่งใดแหละฮอดฤดูทำนาแล้วก็ข้าวใหม่สิมาแล้วก็ข้าวเก่าก็ขาย
อืม
สิถูกก็อย่ามันขาย
อืม
ฮอดเวลาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
อืม เหลือนาไร่เดียวพี่น้อง
ไอเดียวกับตากล้าที่คากล้าอยู่
กับข้ากล้าอยู่สองไร่จ้า
สองไร่ก็รอลกออกมื้อใดก็ดำมื้อนั้น
แม่น
ไร่หนึ่งบ่มีสิจองเอาเมือดำอยู่พู้น
อืม
ข้าวเจ้าไร่หนึ่งแม่มินนี่สิเมือดำอยู่พู้น
อืม อือ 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 อืออือ
เม้นกินแน่โรตีนนะไม่ค่อยกินแน่โรตีน
อืม พี่น้อง
ช่วยกูด้วย
หือ
ช่วยกูด้วย
เป็นไร อุ้มท้องด้วยลูก อุ้มท้องด้วย
ช่วยมาดำนาช่วยกูด้วย
อุ้มท้องด้วยลูกเนาะ อุ้มท้องด้วยเนาะ
โอ้ยดำนาแล้วพอสิแห้งบาดที่นี่แห้งเบิดแล้ว
อืม อืม โอ้ย ท้องลงนี่ซะ อืม โอ้ย น้องมอสนี่อาบน้ำก็บ่อยู่ดูนี่ ไปแล้วเจ้าค่ะ อ้าวสรุปแล้วเขาลกเอาบ่กล้านะมอสแล้วสิเอาไปใส่บัดนี้ ฮะ ฮิวทีมงาน ประกาศถึงทีมงาน ขอบใจหลายคู่หลายคนที่มาดามซอยตั้งแต่มือแรก เนาะที่สำคัญต้องขอบใจอัน
สบายดีป่ะลุง
น้องมิด มาดำตั้งแต่มือแรกมาน้องมิดนี่
อืม
โอ้ยจะมือสุดท้ายโพดโพ อืม
ขอบใจกูด้วย
ขอบใจน้องหมีด้วยนะ
กูมากินตั้งแต่วันแรก
มึงนี่ โพดโพ เหลือหายเดียวหายสุดท้ายพี่น้องจ๋าผู้ใดมาบ่ทันกาอย่าเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้าจังหวะก็ใหม่สู้ ปีนี้สู้บ่ทันแล้ว ไม่ต้องมาพูดกับกูเอา สิแล้วแล้วเหลือตากาซ่องตาพี่น้อง แล้วก็ปิดเคสไว้เพียงสำนี้จะเสร็จแล้วก็ดีใจอยู่ ก็ดีใจเลยเนาะมันจังสิบ่ยากเวียกก็สิเหลือแต่งัวแต่ควายบัดนี้ เออ นกเอี้ยงเบิ่งไปห้อยกระเป๋าไว้ซะวะโอ้ยอยู่ในห่มไคแน่ขอบใจอีพ่อที่ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานบ่ได้สนห่มสนเงาแต่จากไปก็เหลือแต่ผลงานนู่นน่ะใกล้จะเสร็จแล้วอืมนั่นแหละล่ะน้องมอสน้องมิสน้องมิสมาผู้เดียวมื้อนี้
มาแต่เช้ามาผู้เดียว
สาวจ่อยสายอมจ่อยแต่มันบ่จ่อยได้เดี๋ยวนี้น้ำเต็มจุลูอยู่น้องหมีว่าไงจบจากท่งนี้ก็จะไปท่งนั้น <laughs> มึงเป็นยังไงหืมนางบอกว่าปีนี้กูไม่ไหวละนางว่าไม่ไหวจริงๆช่วยกูด้วยแดดพี่น้องแดดแดดมื้อนี้นะแดดแบบแนมเห็นพระอินทร์ไหลหยอกกันแบบอื้อสนุกสนานเลยแหละ
สังเกตเบิ่งท้องฟ้าบ่มีฮอดเมฆ
อืม
เมฆมันละลายเบิดมันร้อน
อืมเห็นแต่พระอินทร์เห็นแต่เทวดาไหลหยอกกันอยู่
สงสัยสิอีกนานอยู่ฝนสิตก
อุ๊ยโทษทีลืมเบิ่งกล้องมันบ่โฟกัส
ดำนาตากแดดพี่แม่
อืมสาวจ่อยสู้ไหมคะอีจ่อยยังบ่ทันไปไสง่ายดอกอีจ่อยมันสิมาลกกะกะยังตาหนึ่งผู้จ่อยมึงเห็นไหมหือ
ไปดีปะลูก
น้องเยี่ยมตื่นตั้งแต่เช้าๆแต่ละมื้อขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญาตากะอุ้ยคือแข็งวะฮะฮะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
ข้าเรือพบแล้ว
ว้ายคือเป็นจั่งซี้
ช่วงบ่ายปกติจะนอนอย่างเดียวอายา
กะยังเต็มตา
ใต้มันจะที่บอกพ่อพ่อ
เอาไปใส่ไว้ให้มันเอามือ
อยู่ไสกะ
แล้วแหละพี่น้องโอ้ยยังสิบ่แล้วไวแล้วว่าถ้าบอก
พ่อหายได้แล้วสิน้ำตาอยู่
ทำมัดกันรวมกันให้เราสิเอามือ
มัดรวมกันสาวจ่อย
นี่เลยนี่ ทำยังไง
ไปโดนน้ำน้องสาปะ
เออ
โดดโดดกันโดดน้อง
เออรถภาษีเราก็ได้
น้องน่ะคือสิบ่เพียงหัวเข่าดอกเด้อ
นั่นแหละ
น้องไง
ขอบคุณที่ยังบ่ลืม ในสัญญา
ไปโดดน้ำไปร้อน
โดดน้ำใส่สาครสิไปตัดผมอยู่ มองแน่
เอาเข้าไปเมื่อไรขึ้นเราไปรถ
มา ไปเขาสนใจธุรกิจเขา เอาก็ โอ๊ย โอ๊ย เอา ไม่ใช่มีแหงนะ เจ็บ วู้บรรยากาศ
ไม่ได้ถ่ายคลิปบ่ มันได้ย่างบ่
สาครมึงสิย่างไปใส่
ของนะพวกผักพวกหยังน่ะ
ก็ให้เข้าขึ้นมาตี โอ้ย แล้วละเด้อ สู้เอ๋ย ทีมงาน ขอบใจเด้อสู้เบิดสุคน <sighs> ปีหน้าจะมาซอยใหม่ เอาโทรศัพท์นี่ ใช่ปะ ลงลงคลิปให้หน่อย ฮอดฮอดฮอดแล้วแหละพี่น้อง ยังเหลือสองไห่ตะกะ เนาะรอให้มีมาโลกเอา กับแม่มินนี่ให้มันโลกเอา บ่ได้ว่ามันแหละซุมเฮานี่สิลงมาโลก เสียงรถไฟมาวะ สูเสียงรถไฟมา ขอบใจลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน อืม ยังหน้าไผอีกไหม หน้าเจสแดก ตอนนั้นไปสอยมันแล้วจักมือ เออ ก็เมื่อยเด้ หน้าไผอีกหน้าบักดาว บักดาวกับดำหน้ากับแม่สองคนโอ้ยจะเป็นศาสตร์ สองคนง้อมงอม ปีที่แล้วนี่ยังว่าจ้างมีเงินจ้างในปีนี้บ่มี ปีที่แล้วนี่มีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ต ซอยจ้างดำนา ก็เลยแล้วไว้แน่ ปีนี้ เรียบร้อยจอดมับ ดำเอง กับแม่ แม่ก็งอดงอดถึกล่มแน่ก็สิปิว มันซื้ออะไรมาวะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปดำนานี่ก็ยังบ่ทันจบดอก พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกท่าน เนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีตลอดปีตลอดไป อีเอี้ยงเราบ่มาเลยมื้อนี้ จักไปทางใดเลย ลูกสาว